สวัสดีครับผม ผมนายสัจจาวะสุวัฒน์นะครับผม ปัจจุบันเป็นเจ้าของแบรนด์หมีปรุงครับ จริงๆนะครับผมแบรนด์หมีปรุงเรานะครับ เราเกิดจากวิกฤตเลยครับ เราเริ่มต้นจากตอนโควิดเลยครับ ตอนนั้นน่ะผมก็คิดแค่ว่าเราขายอาหารอย่างเดียวส่งใกล้บ้าน แต่มันมีเหตุการณ์จุดเปลี่ยนสำคัญครับ ที่ทำไมถึงวันนี้เราถึงมาขายซอสใช่ไหมครับ ผมเนี่ยไม่ได้อยู่บ้าน แล้วแอป เขาสั่งมาแบบผ่านออนไลน์แล้วมันดังมาครับ ก็เลยแบบโทรหาคุณแม่ครับ ว่าจะขายไหมออเดอร์นี้หรือว่าปิดไปเลยว่าหมดอะไรเงี้ยด้วยความเป็นแม่เนาะก็เสียดายออเดอร์ก็เลยบอกทำดีกว่าแม่ทำดู แล้วพอผมกลับจากบ้านมานะครับ ก็ คุณแม่เขาทำเหลือไว้ครับ ก็เลยมาเรามาชิม แล้วเฮ้ยรสชาติมันเหมือนที่เรากินเลยแถมทำตั้งหลายชั่วโมงแล้วมันยังรสชาติดีอยู่ ก็เลยลองให้ทำใหม่อีกรอบนึงนะครับ ผมก็ชิม มันใช่เลยคือมันเหมือนเราทำเลยครับ คืนนั้นก็เลยเป็นว่า หรือว่าเราจะหาอาการต่อยอดดีไหมจากสิ่งที่เรามีครับ เราก็จะถ่ายรูปตรงนั้นนะครับ เอาไปโพสต์ใน Facebook ว่าเราขายซอส คนทักมาสนใจเยอะมาก เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการขายซอสและการขายสินค้าออนไลน์ครั้งแรกในชีวิตครับ แต่วิกฤตอีกอย่างหนึ่งคือตัวผมเองผมเริ่มเกิดความโลภบางอย่าง ผมรู้สึกว่าลูกค้าบางท่านครับเขาซื้อเยอะมากๆเดือนหนึ่งหลายหมื่นบาท เราเลยบอกว่าเอาไหมครับคุณพี่ซื้อทีเดียวเหมาล็อตไปเลย แต่ลดให้อีกประมาณเท่านี้ลูกค้าก็ happy ลูกค้าซื้ออยู่แล้วเดือนเป็นหมื่นเหลือแค่ประมาณเจ็ดแปดพันอย่างเงี้ยเขาก็ happy เราก็ได้เงินก้อนใช่ไหมครับก็ทำส่งไปเป็นล็อตใหญ่ ผ่านไปประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์ครับ ซอสที่เราส่งลูกค้าไปที่ลูกค้าใช้อ่ะเสียหมดเลย สิ่งที่เราคิดไว้ว่าเราจะเติบโตครับ มันพังทลายหายหมดเลย เพราะว่าเราคิดว่าเราจะขายซอสเดือนเป็นร้อยตันตันตันอย่างเงี้ยแต่เรากวนแค่สองอาทิตย์มันเสียเลยทำยังไง เหมือนกับว่าเราก็กลับมาขายซอสใน ยอดที่เรารับได้ไหมน้อยๆเดือนละสี่ห้าหมื่นเหมือนเดิมก็พอแล้วพอเลี้ยงชีพอะไรเงี้ยท้ออยู่พักหนึ่งไม่จริงไม่กี่วันหรอกครับ ผมก็นั่งคิดว่าเออทำไม ซอสในห้าง เขาอยู่ได้นานวะมันจะมีโรงงานผลิตซอสไหมวะ แค่นั้นเองคิดแบบง่ายๆ แล้วผมก็เลยไป search Google นะครับมันมีแล้วมันมีหลายโรงงานด้วย ก็เลยเจออยู่โรงงานหนึ่งก็เห็นโอกาสว่าโรงงานนี้อยู่ใกล้เราเขาทำซอสสำเร็จรูปเป็นหลักด้วย ก็เป็นโอกาสหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมีความหวัง ก็เลยนั่งคิดชื่อแบรนด์เพราะทุกคนจะถามผมผมเยอะมากว่าแบรนด์หมีปรุงณตอนนี้มายังไงผมจะได้เล่าว่าหนึ่งเลย ผมไม่ได้ชื่อหมีเนาะแต่ว่าหมีปรุงมาจาก กระดาษเช็ดชู่ห่อหนึ่งผมขับรถผมมานั่งมองมันแล้วมองว่า หมีเนี่ยมันน่ารักดี ผมก็เลยมองว่าคำว่าหมีอ่ะกับคำว่าอาหารน่ะผมก็ท่องไปเลยครับหมีหอมหมีทิพย์หมีนู่นนี่นั่นตามที่ผมได้นึกออกอ่ะสุดท้ายเราจบที่หมีปรุง แล้วชื่อมันพอจบหมีปรุงปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อชื่ออื่นไม่ได้แล้วมันเหมือนชื่อเนี้ยมันเกิดมาเพื่อผมอ่าเราเลยตั้งชื่อเลยหมีปรุง แล้วก็ได้ขายในห้างแมคโครนะครับ ก็ถือว่าเป็น ความสำเร็จแล้วกันหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะได้ขาย แล้วบังเอิญว่าตอนที่ผมขายในห้างห้างนั้นนะครับ มันมีที่ผมออกรายการที่ดังที่สุดก็คือรายการ Shark Tank Thailand แล้วประจวบเหมาะว่าตอน on air ผมได้ขายห้างพอดี คนก็กระหน่ำไปหาว่ามีขายที่ไหนบ้าง ผมก็ไปเม้นมีแมคโครนะครับมีเนี่ยความให้คนก็ไปซื้อในห้างทำให้แมคโครยอดสูง แล้วกลายว่าทุกวันนี้เราก็ติดยอดเล้งนี่มา สองสาม ปีนะครับจากห้างแมคโคร ผมผมจะมีสองสองคำ ถ้าโชคดีแล้ว อันไหนไม่สำเร็จช่าง แล้วทำกลับมากลับมากลับมาระบบเดิมอีกทำไม่สำเร็จช่างทำอ่าถ้าอันไหนที่เรามองว่าช่วยโชคดีกว่าที่เราทำตรงนี้ เพื่อที่ว่าอันที่สองอ่ะเราแก้ปัญหาจากอันเก่า อ่านี่ก็ทำทำเลยครับทำทำต้นทุนที่แพงที่สุดในชีวิตของเราคือตัวเราครับ เช่นเราเครียดเราทุกข์ใจอ่ะดึงออกออกมาก่อน แล้วมาคิดว่าตัวเราเองนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ connection หรือใดทั้งสิ้นทำออกมาก่อน แล้วให้มองว่าทุกวันนี้ที่เรายังยืนอยู่ได้ครบ สามสิบสอง ประการเนี่ยโคตรโชคดีที่สุดในชีวิตเลยครับ เพราะคุณมีครบทั้งหมดเลยที่คุณจะไปเดินไปหาเงินได้ เริ่มต้นที่ตัวเราเอง แล้วให้มองว่าทุกอย่างที่ผ่านมาครับคือประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบแก้ปัญหาได้ในอนาคต อย่ามองว่ามันคือปัญหา มันต้องมองว่ามันนี่คือสิ่งที่เราทำให้เราแบบต้องแข็งแข็งแกร่งขึ้น โชคดีแล้วครับ ที่ชีวิตนี้ยังเดินอยู่ได้ ไปสู้เลยครับ ผัดกะเพราคืออย่างที่บอกคือ number one ของคนไทย ไม่มีเหตุผลไหนที่ผมจะไม่ทำให้เมนูนี้ดัง ต้องทำให้ได้ครับ เท่านั้นเลย